กินยาไปได้แค่ สี่ วันนะคะ วิ่งได้แล้วจากที่เดินไม่ได้ ตอนแรกก็นึกว่าคิดไปเองนะคะ จนได้มาเจอคอมเมนต์นี้ เกือบได้ซื้อวีลแชร์และทำลิฟต์บ้านให้คิงโจแล้วค่ะทุกคน ดีว่าคุณหมอเบรกไว้ก่อนนะคะ บอกให้รอดูตัวยาออกฤทธิ์สักประมาณ สองสาม วัน ทีแรกตั้งใจให้น้องถือเชือกคิงโจให้แค่แป๊บเดียว เพราะฝนก็ไปถอยรถแดงออกมาให้อยู่ หันมาอีกทีคือน้องและคิงโจหายไปแล้ว พอขับรถตามออกมาก็คือคิงโจวิ่งสุดซอยแล้วค่ะ น้องบอกว่าวันนี้คิงโจไม่เดินเลยนะคะ วิ่งอย่างเดียว จริง ๆ คุณหมอบอกว่าให้เดินก่อนนะคะ ยังไม่อยากให้วิ่ง แต่น้องเนี่ยก็ต้านแรงคิงโจไม่อยู่ คิงโจเองก็น่าจะเก็บกดแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ตัวเองกลับมาวิ่งได้แล้ว วันนี้เมื่อตอนกลางวันฝนไปทำบุญใหญ่มาค่ะ แล้วก็ขอส่งผลบุญนี้ให้พระเจ้าอวยพรให้กับทุกคน ขอให้คิงโจและทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ใครที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยก็ขอให้หายในเร็ววัน ขอให้มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดเคราะห์หมดกรรมมีความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะ วันนี้ร้านของเรามาในนามคิงโจ เสิร์ฟขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลากายอย่างดีค่ะ พร้อมด้วยขนมหวานบวชฟักทองสองเมนูนี้นะคะ ตอนที่ยายยังมีชีวิตอยู่ยายชอบกินมากค่ะ วันนี้เรามาทำบุญกับวัดคริสต์ประจักษ์ก่อใหญ่ เป็นวัดในพื้นที่ของครอบครัวยายค่ะ และปัจจุบันร่างของยายก็อยู่ในสุสานวัดนี้ ตอนขับรถมาในหัวเนี่ยก็เห็นหน้ายายยิ้มแล้วก็นั่งรอเราอยู่ ปกติทุกปีฝนก็จะไปรับยายมาที่วัดนี้ด้วยกัน ทุกวันเสาร์แรกของเดือนมกราก็จะมีพิธีฉลองวัดใหญ่ของที่นี่ บุญที่ฝนได้ทำในวันนี้รายได้ก็มาจากการขายครีมคิงโจค่ะ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ได้รับบุญร่วมกันนะคะ และใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำใช้ครีมอะไรมาก็ไม่หายสักที ฝนอยากให้ทุกคนได้เปิดใจลองครีมคิงโจดูนะคะ อันนี้สารสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลีและฝรั่งเศส คุณภาพและผลลัพธ์พรีเมียมสมชื่อจริง ๆ ค่ะ ลูกค้าใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำและรีวิวให้เยอะมาก กดที่ตะกร้าหรือในไลฟ์ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีส่วนลดเยอะมาก